เห็นกบไหมครับทุกคน นะ แน่นะครับ อยู่กลางน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวจะโยน เหยื่อ ใส่กบนะ ไม่กัดนะครับ ผ่านหน้าเลยนะ โดนแล้วทุกคน โดนแล้วครับ เต็มเลยครับทุกคน เกาะเท้าด้วยนะครับเกาะปากด้วย สุดยอด ไม่ได้ปลาเอากบก็ได้ครับทุกคน ไม่ได้ปลาก็เอากบนะครับ ตัวใหญ่มากเลย เมนูอะไรดีครับวันนี้ เอาเป็น ผัดเผ็ด กบนาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้วยนะครับเป็นห้วย เนี่ยนะครับ เป็นห้วยยาวเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาตรงนี้เขาไม่ได้ทำนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้วยนะครับ ห้วย เป็นคลองนะครับ พอดีตีปลาอยู่มันวิ่งไล่ออกมาจาก ตรงชายหญ้านะครับก็เลย จัดการซะเลย วันนี้ ถือว่าได้แต้มนะครับไม่ได้ปลาแต่ก็ได้กบ สุดยอดครับผัดเผ็ดกบ กัดครับทุกคนเมื่อกี้ กัดไม่โดนนะ โดนแล้วครับ โดนแล้ว ว่าจะเอากบนะครับ แต่ดันได้ปลาเนาะ โอเคนะครับ ได้ปลาก็เอานะครับ วันนี้กบหนึ่งปลาหนึ่งนะครับ สุดยอดวันนี้ไม่แห้วแล้วนะครับผมตกปลาวันหยุดไม่แห้วแล้ว แต่ก็คง ต้องกลับแล้วนะ มืดแล้วนะครับฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ฝนก็จะมาดูนะครับ มืดมานู่นแล้ว ยังไงก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชม ตกปลาวันหยุดนะครับ ช่วงนี้ก็ หาที่ตกปลายากหน่อยนะครับ นะ ออกไปปลาก็ไม่ค่อยกัดนะครับไปเช็คหมายชะโดมานะครับวันแม่นะครับ ไปเช็คหมายชะโดมาชะโดก็ยังไม่กัดนะครับน้ำยังไม่ขึ้นนะครับปีนี้ น้ำรู้สึกจะ ยังไม่มานะครับยังแรงๆอยู่แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยมาเช็ค หมายแถวบ้านทุ่งนาแถวบ้านนะครับ ก็ได้กบหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาช่อน หนึ่งแต้มนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคนนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ตกปลาวันหยุด ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบาย